ครับ พี่น้อง ผู้ที่เลี้ยงตั๊กแตนนำกันเนาะมือเก่ามือใหม่ หรือผู้ที่เคยเลี้ยงผู้บ่เคยเลี้ยง อ่า ถ้าเฮามาแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตามที่ผมเฮ็ดนี่ก็ ผมก็เริ่มต้นมาแล้วได้สี่สิบกว่ามื้อแล้ว เริ่มจากวันที่หนึ่งเดือนก่อนมาเลยนี่ก็วันที่สิบ สิบสี่สิงหาครับ ถือว่าสี่สิบกว่าวัน ก็ถือว่าโอเคพี่น้องโอเค ขั้นขั้นแรกผมเอามา ขีดหนึ่ง เอามาขีดหนึ่ง ก็มาทำการฟักการ นี่ได้ไข่มาประมาณครั้งแรก ได้หกขีด ก็ถือว่าโอเค ส่งให้พี่น้องหมดขีดละพันละพันก็คือว่าโอเค วันนี้มารอบสองบากันสองวันนะครับบาทสองวันเจ็บไข้ ก็โอเคได้ได้อีก ซ้ำเก้าในหกขีดอีก ก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินขีดละพันก็คิดให้พี่น้องคิดเอาได้เท่าใด ครับ บัดนี้ พอแต่ผมเจ็บรอบสองแล้วผมถือโอกาส จับโตขายไปเลยเพราะว่ากันเอาไว้โดนมันเป็นอย่างพี่น้องมันมันไข่เสียวหมด ผู้พี่น้องกินมันก็สิท้องเบามันก็สิบ่แซ่บคือว่าไข่มัน ก็เลยเทิงแจกพี่แจกน้องแจกลูกแจกเต้า เทิงเจ้าของ ทอดขัวแน่ก็ แต่เงินคาดว่าประมาณพันนี่แหละให้มันขายหมดเห็นว่าอันพี่ปันน้องกินก็จะได้พันกว่าอยู่ดอก ครับก็ถือว่าโอเค การเลี้ยงตั๊กแตนเนาก็ถือว่าช่วงนี้ก็พอไปได้อยู่ เลี้ยงไข่นี่ผมคิดว่าตลาดคงสิตันต่อไปนี่พี่น้องคิดคือผมบ่ ครับรับรองว่าตลาดตันอยู่แล้วเลี้ยงไข่ เจ้าเลี้ยงตัวนี่คงสิบ่มีปัญหาดอกเลี้ยงตัวนี่ ตัวนี้ก็พอไปได้อยู่ดอกเพราะว่า มันก็ส่งคืออยู่ ผู้ซื้อผู้กินผู้สิรับให้ก็มีผู้สิกินน้ำบ้านก็พอได้เพราะว่ามันเป็นอาหาร ต่อไปนี่ ในใจคิดว่านี่คันบ่มีผู้ซื้อก็สิ อ่าสี่ขีดห้าขีดนี่หรือเป็นโลนี่ก็สิจัดการเลี้ยงเองเลย เฮ็ด คอกนี่สิสิเป็นคอกอนุบาลมัน ต่อไปก็สิเจอการเฮ็ดเป็นคอกใหญ่ไปนี่ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆนี่ซุมนี้ติดจองมาแล้วไข่ซุมนี้เอามาไว้นี่ซะก่อนซ้ำ เขาเจ้าเอาบ่มไว้เขาเจ้าประมาณสิบกว่ามื้อก็โอเคแล้ว บ่มไว้ ถือว่าช่วงนี้ตลาดก็ พอไปได้อยู่ดอกเลี้ยงกันขายเลี้ยงแล้วพี่น้องเอากล่องมาข้างนอกกันรอสักครู่ ทั้งลูกทั้ง ออกจับกล้อง <laughs> เอาเอาไปยัง เอาตัวได้ออกไปไก่กินเอาสมมันยังออก ไก่กินไปเลยเดี๋ยวมันจะออกไปแพ้ครับ ครับก็ถือว่า เลี้ยงกันเลี้ยงตั๊กแตนก็ถือว่าโอเค ครับเฮาลงทุนบ่หลาย ลงทุนทีเดียวจบ ลงทุนแค่พันเดียว เดี๋ยวนะเฮาขยายพันธุ์ ก็ถือว่าบ่เลี้ยงยากคือยัง ผมเลี้ยงแบ้เลี้ยงงัวเนี่ยคิดว่า บ่ยากปานนั้นพี่น้อง ลงทุนพันหนึ่งคันแม่นได้ขายหมดก็สิหลักหมื่นแล้วแค่สี่สิบห้าสี่สิบห้าวันน่ะ ลงทุนพันเดียวถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอเค สี่สิบห้าวัน ได้เงินหมื่น กว่าๆก็ถือว่าโอเคแล้ว เลี้ยงไข่เนี่ยพี่น้องก็คิดว่าคือผมนั่นแหละคือผู้ใดก็ได้คิดว่าทงสิตัน เพราะว่าผู้ใดก็เลี้ยงผู้ใดก็เลี้ยง ทางอื่นฟาร์มใหญ่ก็เจ้าหึงเลี้ยงคัก บัดนี้เราต้องอ่านหาแนวตลาดมัน อ่านหาโตมัน โตขายพี่น้องโต จับโตขายอย่างเดียว ไอ้เนี่ยเขาบ่ได้ลงทุนหลายดอก ลงทุนทีเดียวจบเนาะ คงสิบ่มีปัญหาเรื่องเรื่องการลงทุน พี่น้อง ตั้งแต่ทีเดียวเกิดขาด ต่อไปผม คิดว่า เสี่ยวมุ้งเขียวละ เฮ็ดใหญ่ๆเอามันก็คงสิบ่ปานใดที่คันเราเฮ็ดน้อยมันก็สิกัดคือเขาว่านั่นน่ะ เฮ็ดใหญ่ๆเอาคงสิบ่มีปัญหา สิไปไว้พู้นทางนอกพุ่นบัดนี้ สิเฮ็ดแดดครึ่งหนึ่งบ่แดดครึ่งหนึ่งคาดว่า อนาคต นำพี่น้องอยากได้โตมัน เจ้ามักกินโลนนี่ผู้ลางคนน่ะมักอยากหัวโลนหัวโลนหัวโลนขายให้ได้ให้มันหลาย ขายโลนขายใหญ่ได้หมด เฮ็ดใหญ่ๆเพราะว่าไข่เฮาบ่ได้ซื้อแล้ว บ่ได้ซื้อขีดละพันคือเก่าแล้ว ไข่ฟรีเนาะเฮาเฮ็ดเอาเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเอาพี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดเอา ไข่ฟรีเฮ็ดฟรีเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัวของเจ้าของแม่นบ่ซั่น ครับ อนาคตข้างหน้าโครงการว่าสิเฮ็ดฟาร์มใหญ่ๆ ครับไปทางนอกเลย เพราะว่าลงทุนแค่มุ้งเท่านั้นต่อไปนี่ ไข่เฮาหาเอง ขีดเดียวสามารถได้เป็นโลสองโลเนาะพี่น้อง มันจะโลสองโลพักไปอีกพี่น้องว่าจะได้จักขีดจักโลบัดนี้เว้ยยังบ่ไหว จังไดก็ต่อไปนี่ขายไข่ก็คิดว่าสิยากอยู่ นะครับเนาะ เฮาเฮ็ดเองผลิตเอง กินเองทำเองเนาะพี่น้อง โอกาสนี้ก็ ขอ พิจารณาพี่น้องพิจารณาให้คิดให้อ่านเบิ่งการเลี้ยงตั๊กแตนมันสิเป็นจั่งใด ค่อยๆคิดเอาเนาะพี่น้องมือใหม่มือเก่าอยากเลี้ยงก็ได้ ผมก็เพิ่งเลี้ยงมาแต่ได้สี่สิบห้าวัน ก็ถือว่าได้เงินหมื่นปลายๆก็ถือว่าโอเคแล้วพอใจแล้ว ครับครับครับซุมเขาเจ้าเฮ็ดหลายๆเฮ็ดก่อนเขาเจ้าคงสิรวยแล้วปานนี้เฮาเพิ่งเฮ็ดทำเพิ่งเฮ็ดเพิ่งทำส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับครับ โอกาสนี้ก็ฝากพี่น้องเด้อ ผู้ใดหลงมาเบิ่งช่องของผมช่องฟาร์มแพะมือใหม่ ฟาร์มเลี้ยงตั๊กแตนอย่าลืมเด้อกดติดตาม โอ้กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อครับครับครับถือว่ามาแซ่บสวรรค์ทุกคนฟังเนาะพี่น้องเนาะครับครับครับ